สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog IEinCAR นะครับ ในส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้ากันนะครับ แต่เป็นลูกค้าที่กำลังจะเซ็นสัญญา ในส่วนของการทำระบบตัว IE Scheduling นะครับ หรือระบบการจัดตารางการผลิตของบริษัทนะครับ ซึ่ง บริษัทเองเนี่ยนะครับชื่อว่าบริษัท Fortune Cost นะครับ ก็ทำในส่วนของผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์นะครับจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลย แล้วก็ทั่วโลก นะครับ ก็ถือเป็นโรงงานหนึ่งที่เป็นฐานการผลิต ที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยก็คือเขามีปัญหาในส่วนของการวางแผนและการควบคุมการผลิตนะครับ จนถึงการ control shop floor ข้างหน้างานนะครับ การติดตามงานนะครับ การรายงานผลประจำวันนะครับ ของการรายงานผลิตว่าตอนนี้เป็นไปตามแผนหรือเปล่า แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลขึ้นมาในระบบนะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็มีระบบสารสนเทศที่ใช้เรียกว่า Odoo ในการจัดตารางการผลิต เบื้องต้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ลึกที่สามารถที่จะจัดได้ถึงระดับของการจัดงานในคนและเครื่องจักร ก็เลยเรียกใช้บริการของบริษัท IEBS นะครับ เข้าไปศึกษาดูว่าสามารถที่เอาเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรได้หรือเปล่านะครับ เราก็นัดทางเจ้าของโรงงาน MD เข้าไปพูดคุยรายละเอียดกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมยังไง เดี๋ยวเราอัปเดตมาให้ทาง Vlog อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันข้างหน้าครับ